7 วิธีออมเงินสุดแปลก เผลออีกทีเงินเก็บเพียบ ยังไงมาดูกัน 1. เก็บเหรียญเหลือเท่าไหร่ก็หยอดออมสินให้หมด วิธีนี้เราเคยทำตอนสมัยเรียน ก็ดีนะ ได้ของที่เราอยากได้เนาะ ตอนเรียนจบใหม่ๆทำบ่อยมากเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบเหมือนเดือนชนเดือนน่าดูแหละ เราต้องประหยัด เพราะว่าเงินเดือนยังไม่เยอะเนาะ แล้วก็ประหยัดเพื่อที่ว่าอยากได้ของผู้หญิงอะ เสื้อผ้าอะไรเงี้ย เครื่องสำอางลิปสติกอะไรเงี้ย ตามภาษา วิธีนี้คือใช้ได้ค่ะ แนะนำเลย เก็บเข้ากระปุก เท่ากับค่าข้าวกลางวันทุกมื้อ โอ้ ถ้ากินจุก็แย่นะ บางคนมีข้าว แล้วก็มีผลไม้ มีน้ำ มีของหวานอะไรเงี้ย อู้ อะ ลองดู แยกกระปุกสำหรับคนชอบเที่ยว โอเค ก็หมายถึงว่าถ้าจะไปเที่ยวก็ต้องเก็บตังค์ต่างหากใช่ไหม ไม่ให้ไปรวมกับค่าใช้จ่าย หรือว่าเงินเก็บอื่นๆ น่าสนใจดี วิธีต่อมา เก็บแบงค์ใหม่ไม่ใช้ โอ้ เราไม่เคยใช้วิธีนี้เลย เพราะว่าแบงค์ใหม่มันหอมอ่ะ มันอยากใช้อ่ะ หักเศษเงินเดือน อู้ เศษเงินเดือนเหรอ จะเป็นหลักหน่วย หลักสิบ หรือหลักร้อยดีนะ ลองดูนะคะ วิธีที่ 6 แบงค์50ห้ามใช้ อ่าฮะ สำหรับตัวเองเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกัน เพราะว่าเวลาได้รับเงินทอนไม่ค่อยได้รับแบงค์เงินสิบแบงค์50จะเป็นเหรียญแล้วก็แบงค์20ซะส่วนมาก ลองเปลี่ยนจากแบงค์50เป็นแบงค์20ก็ได้เนาะ หรือไม่ก็เป็นแบงค์แดงก็ได้ วิธีที่ 7 แบ่งเงินใส่ถุง หมายถึงเป็นกระเป๋ากระเป๋าใช่ไหม แบ่งเงินเป็นกระเป๋ากระเป๋าเป็นสัดเป็นส่วนว่าจะใช้อะไรบ้าง ใส่ถุง พูดถึงใส่ถุงแล้วนึกถึงเงินถุงแดงเนาะ ครั้งหนึ่งตอนขึ้นบ้านใหม่อ่ะ คุณแม่ของเราเขาเคยเย็บถุงแดงให้ แล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งในนั้นให้ด้วยแหละ แม่บอกว่าเออเป็นเงินขวัญถุง เราก็เก็บไว้อย่างดีเลย และตั้งใจว่าจะเก็บไว้เป็นมงคลกับชีวิตค่ะ เพื่อนๆลองใช้วิธีทั้ง 7 วิธีนี้ดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆรวยๆนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากชี้ช่องรวยด้วยนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ